สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะไปที่เนื้อหาตรงเป็นแบบฝึกหัดนะคะ เพื่อทบทวนความรู้ความเข้าใจนะคะ ของหน่วยที่2นะคะ เพื่ออะไร เพื่อจะเตรียมตัวสอบนะคะ ในครั้งถัดไปนะคะ เราจะมีการสอบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ของหน่วยที่2นี่นะคะ เนื่องจากเนื้อหามันค่อนข้างจะใหญ่ จะแบ่งสอบเป็น2ครั้งนะคะ แต่ว่าก่อนจะสอบครั้งที่1ครูก็สรุปแล้วนะคะ ครั้งที่2ครูก็จะสรุปในรูปของแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนได้ทบทวนกันนะคะ และบางส่วนก็อาจจะเป็น แนวข้อสอบด้วยนะคะ ว่าจะเป็นแนวทางแบบนี้นะคะ ทีนี้เราไปดูนะคะ วันนี้เราเนื้อหามันมีอะไรบ้างนะคะ ไปดูนะคะ ครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ ตรงนี้นะคะ ครูขอแชร์มันใหญ่เต็มจอก็แล้วกัน เดี๋ยวแบบนี้ก็แล้วกันนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นแบบฝึกทบทวนความรู้ความเข้าใจก่อนทำแบบทดสอบหน่วยที่2เรื่องชีวิตมนุษย์และสัตว์นะคะ ชุดที่2นะคะ ก่อนที่เราจะไปทำกันนะคะ เรามาทบทวนด้วยแบบฝึกหัดกันก่อนนะคะ ไปดูคำสั่งกันนะคะ ก็บอกว่าให้เรากากบาทคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะคะ ตรงนี้นะคะให้น้องลอกโจทย์นะคะ แล้วก็เขียนเฉพาะคำตอบที่ถูกที่สุดนะคะ อย่างเช่นลอกโจทย์เสร็จแล้วถ้ากอไก่ถูกน้องก็เขียนกอไก่น้ำอาหารอากาศนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะอธิบายข้อเริ่มข้อ1ก่อน ข้อ1ข้อใดเป็นปัจจัยจำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของมนุษย์และสัตว์ ทั้งจำเป็นและก็เจริญเติบโตด้วยทั้งมนุษย์และก็ สัตว์ด้วยนะคะจำเป็นเหมือนกันทั้งสองอย่าง แล้วก็ทำให้ร่างกายเจริญเติบโตนะคะ ตรงนี้เราจะมาดูว่าที่จำเป็นตรงนั้นมันก็คือกอไก่นะคะกอไก่นี้ประกอบด้วยน้ำนะคะ น้ำ อาหารนะคะ แล้วก็อากาศนะคะ อันนี้คือปัจจัยจำเป็นต่อการดำรงนะคะ ถ้าขาดสิ่งหนึ่งถึงหนึ่งสิ่งใดไปเรามีปัญหาแน่ ชีวิตเราจะมีปัญหาร่างกายจะมีปัญหาแน่ บางอย่างขาดแป๊บเดียวก็ตายนะคะ บางอย่างขาดได้นานนิดหน่อยนะคะ บางอย่างก็ไม่นานเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีผลต่อการเจริญเติบโตของมนุษย์และสัตว์นะคะ นี่ กอไก่นะคะ ขอไข่เนี่ย อาหารอากาศนี่ใช่นะคะ แต่เสื้อผ้าเนี่ยมันจำเป็นก็จริง แต่ว่า มันทำให้มนุษย์ยังมีชีวิตอยู่ได้นะคะถ้าขาดนะคะอาจจะใช้สิ่งอื่นทดแทนได้นะคะคอควายเนี่ย ยารักษาโรคก็คือจำเป็น แต่ว่ามันยังไม่ที่สุดนะคะเท่ากับน้ำอาหารอากาศนะคะ มันยังมีวิธีการอย่างอื่นที่ใช้บำบัดได้อย่างเช่นอาหารบางชนิดมันก็เป็นยาเหมือนกันนะคะเป็นทั้งพืชเป็นทั้งยานะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะยารักษาโรคนะคะอาหาร อากาศนี่ใช่นะคะตรงนี้นะคะตอบกอไก่นะคะที่เป็นปัจจัยในการ ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตนะคะแล้วก็เจริญเติบโตทั้งมนุษย์และสัตว์นะคะตรงนี้ลบก่อนนะคะเพื่อจะ เราจะไปข้อต่อไปคือข้อที่2นะคะ ปิดเสียงนิดนึงนะคะข้อต่อไป ต่อไปนะคะข้อที่2ตรงนี้เขาบอกว่าอาการใดที่แสดงว่าร่างกายของเรานะคะกำลังขาดน้ำอยู่ขาดน้ำ เป็นแบบไหนเอ่ย ขาดน้ำนะคะจะมีอาการปากแห้งค่ะบางคนปากแห้งแตกเลยเป็นขุยเลยนะคะแล้วก็สีคล้ำนะคะนี่เป็นอาการเนื่องจากปากแห้งเพราะเราขาดน้ำนะคะอาการหาวบ่อยนี่เป็นอะไร ง่วงนอนใช่ไหมสมองของเราได้รับออกซิเจนไม่เพียงพอเนื่องจากเราพักผ่อนน้อยนะคะมีผลมาจากการนอนนี่ทำให้สมองของเราได้พักผ่อนได้รับออกซิเจนที่มันเพียงพอด้วยนะคะ ต่อไปปัสสาวะบ่อยนี่อาจจะดื่มน้ำเยอะเกินไปนะคะเล็บมือเป็นด่างขาวนี่พวกขาดวิตามินนะคะตรงนี้นะคะที่ถูกต้องที่สุดก็คืออาการปากแห้งนะคะ ตอบกอไก่นะคะลอกโจทย์เสร็จนะคะเขียนคำตอบกอไก่ ปากแห้งนะคะ โอเคนะคะตรงนี้ครูอนุญาตลบก่อนนะคะลบ ตรงนี้นึงก่อนนะคะตรงนี้ก็เป็นไฟล์เสียงนะคะด้วยความที่เราเป็นการบันทึกเทปนะคะครูขออนุญาตปิดเสียงก่อนนะคะ ถ้าเรียนด้วยกันนักเรียนตอบครูจะเปิดเสียงให้นะคะ ไปกันต่อนะคะ
โบนัสปิดปิดบุกหรือเปิดข้าวเลย
ข้อที่3นะคะ
ปิดเอง
ตรงนี้เขาบอกว่า
โบนัสแล้วนะ
แก้วทดลองเลี้ยงหนอนผีเสื้อ3 ตัวในขวดแก้วที่ปิดฝาสนิทนะคะ
ปิดเลยปิดเลย ปิดก็ได้นะ ไม่ต้องไว้
โดยมีใบไม้และน้ำไว้ให้นะคะผ่านไประยะเวลาหนึ่งหนอนผีเสื้อตายเป็นเพราะสาเหตุใด
ไปนักเรียน ไปต๊อกไป ไปกันไป
เขาถามว่า สาเหตุคืออะไรที่ทำให้หนอนผีเสื้อตายนะคะตรงนี้ก็คือคำตอบนะคะก็คือเป็นเพราะอะไรคะปิดฝาสนิทเนี่ย
อาจารย์มา โอ้ ต้องอย่างนี้เลย
ปิดฝาสนิท นะคะ ปิดฝาสนิทนี่อากาศเข้าได้ไหมคะเพราะเข้าไม่ได้ออกซิเจนไปไม่ถึงใช่ไหม
มีเปล่าจานแม่
มันเร็วได้ระยะเวลาหนึ่งเวลาหนึ่งนี่อาจจะสั้นมากๆนะคะหนอนผีเสื้อก็ตายแล้วนะคะเพราะว่าขาดอากาศหายใจก็คือแก๊สออกซิเจนนะคะน้ำไม่เพียงพอก็ไม่น่าจะใช่เพราะมีน้ำไว้ให้ใบไม้ก็มีไว้นะคะ
เราจะลูกจะมา ไปต้นไม้ มานี่ จะดูหน่อยนี่
หนอนผีเสื้อกัดกันเองก็ไม่ใช่นะคะไม่ใช่สุนัขนะคะตรงนี้ตอบคอควายนะคะลูกโอเคนะคะ
นั่งตรงนี้นะ นั่งนะ ได้นั่ง
ตรงนี้แต่ลอกโจทย์เสร็จแล้วก็เขียนคำตอบคอควายว่าขาดอากาศหายใจนะคะ
ที่นั่ง ไม่นี่จะนั่ง
ครูขออนุญาตลบนะคะ
เอาไป
โอเคนะคะ ต่อไปเราจะไปกันข้อถัดไปนะคะ
แม่เทสข้าวให้ก่อน
เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามาแป๊บนึงแล้วจะให้ฟังเนื้อเรื่อง
ต่อไปนะคะข้อที่4 เขาบอกว่าบุคคลในข้อใดนะคะที่ได้รับอากาศบริสุทธิ์
ของ
เขาถามว่าใครล่ะที่ได้รับอากาศบริสุทธิ์
แม่สอนตั้งวันแล้ว
กอไก่นะคะกบช่วยก้อยแยกขยะจากกองขยะ
เราก็สอนอีก
กองขยะนี่เป็นไงเหม็นใช่ไหมคะ
ครูอยู่ในรถ
ต่อไปขอไข่ก็บอกฝันนั่งขายพวง
ที่ไหนอ่ะ
ครูเดินทางไปฉีดวัค
มาลัย พิจารณาดูให้ดีพวงมาลัยมีกลิ่นหอมแต่
ได้กี่เข็มแล้ว
ซีนค่ะ
มันเป็น เพิงพักริมถนนมีฝุ่นละอองอากาศก็ไม่บริ
ได้กี่เข็มแล้วคะ
คุณครูคะ
สุทธิ์นะคะต่อไปคอควายก็บอกน้ำนั่งอยู่ริมทะเล เพื่อมองพระอาทิตย์ตกดินนะคะอันนี้ถูกที่สุดแล้วนะคะครูว่า
สวัสดีค่ะ ชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเรื่อง
เดี๋ยวเราไปดูข้อที่
ของบทที่ 3 พร้อมคำตอบคำถาม
ถัดไปก่อนนะคะข้องูก่อนว่ามันถูกกว่าหรือเปล่า
เดี๋ยวจะให้ฟัง
ดินเก็บผักตกชวาที่ทับถมเน่าเสีย
แล้วก็จะให้การไปอ่าน
เน่าเสียนี่ก็อากาศไม่บริสุทธิ์นะคะ
เอาไป
ให้พ้นเส้นทางน้ำไหลนะคะนี่บำเพ็ญประโยชน์นะคะแต่ว่าอากาศไม่บริสุทธิ์
เดี๋ยวสัก 3 นาที
บุคคลที่อยู่ในอากาศบริสุทธิ์ที่สุดก็คือน้ำนะคะ
สวัสดี ค่ะ
มันหัวไหม
น้ำนั่งอยู่ริมทะเลเพื่อมองพระอาทิตย์ตกดินนะคะ เป็นพื้นที่ที่โล่งนะคะมีอากาศบริสุทธิ์นะคะ
สวัสดีค่ะ
ตรงนี้ตอบคอควายนะคะลอกโจทย์เสร็จก็เขียนว่าตอบคอควายน้ำนั่งอยู่ ริมทะเลเพื่อมองพระอาทิตย์ตกดินนะคะตรงนี้ลบก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ 2ค่ะ ของวัน ปกติชั่วโมงนี้จะต้องเป็น ทาง
ต่อไปนะคะเราไปดูข้อที่5กันต่อนะคะ ข้อที่ 5
แต่วัน 2 ชั่วโมงเลย
เขาบอกว่าการรับประทานอาหารนะคะ ครบ5หมู่ร่างกายจะได้รับประโยชน์จากข้อใดมากที่สุดตรงนี้เราพิจารณาถึงประโยชน์นะคะว่าข้อใดได้มากที่สุดกอไก่ก็คือเพื่อให้อิ่มและไม่เกิดการเบื่ออาหารนะคะ ขอไข่ก็บอกเพื่อให้ได้รับรสชาติอาหารที่หลากหลาย มันใช่จุดประสงค์ไหมที่เป็นประโยชน์หรือเปล่าคอควายนะคะเขาบอกเพื่อให้ร่างกายเจริญเติบโตและมีความต้านทานต่อโรคโตด้วยนะคะ แล้วก็ต้านทานโรคได้ด้วยนะคะนี่คือประโยชน์อาหารครบ5หมู่ใช่ไหม ฮอฮูนะคะก็บอกว่าเพื่อให้รับรสชาติอาหารครบถ้วนไม่เกิดอาการหิวบ่อยนะคะ ตรงนี้นะคะที่ถูกที่สุดมันก็คือข้อคอควายนะคะ ที่ถูกต้องที่สุดนะคะ เพื่อให้ร่างกายเจริญเติบโตและมีความต้านทานโรคได้นะคะนี่ข้อนี้ถูกที่สุดนะคะ ตรงนี้ครูขออนุญาตลบก่อนนะคะ เพื่อจะไปข้อถัดไป